เที่ยวยุโรปได้โดยไม่ล้มละลาย เคล็ดลับจัดการค่าใช้จ่าย สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสด ก็เป็นเรื่องราวที่อยากเล่าให้ทุกคนฟัง แต่อ่านสดก็คือเรารู้ข้อมูลพร้อมกัน ครับเอ่ออันนี้คือจาก เป็นข่าวนะ แต่ว่าจะสรุปให้ฟังก่อน คือเคล็ดลับจัดการค่าใช้จ่ายเป็นข้อๆเลย อย่างแรกเลยก็คือเราค่าใครคือคือยุโรปไม่ได้ถูก แต่ก็ไม่ได้แพง ก็ขึ้นอยู่กับโซนที่เราไปด้วยอ่าถ้าไปโซนตะวันตกครับฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์อังกฤษอะไรพวกนี้ก็แพงแน่อยู่แล้ว อ่าแต่เกิดกลางๆก็กลางๆไงเยอรมนีออสเตรียอิตาลีอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดทางตะวันออกก็อ่าถูกลงหน่อยโปแลนด์เช็กรีพับลิกฮังการีประมาณนี้กรีซอะไรอย่างนี้ก็ถูกหน่อย ครับก็คือเคล็ดลับหนึ่งวางแผนที่พักอ่าถ้าเกิดเราอยู่ห้องรวม เป็นโฮสเทลอ่าก็ถูกลงครับแต่ว่าก็ ครับก็อาจจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วก็ใช้ห้องน้ำผลัดกันเข้าเออหรืออยู่ Airbnb ที่เป็น private room ก็คือมีเจ้าของอยู่บ้านนั้นด้วยแต่เขาปล่อยห้องที่ยังว่างให้เราเช่าก็คือเป็นการพักกับคนท้องถิ่น สองก็คือกินแบบคนท้องถิ่นอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเป็นของส่วนตัว GoNoGuide ก็คงซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินอ่าแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีอยู่ห้องไม่ได้มีครัวก็เป็นสตรีทสตรีทฟู้ดแซนด์วิชหรืออื่นๆก็คือ อย่าไปกินร้านอาหารเพราะว่าแพงเป็นพิเศษแน่นอน ครับมีค่าแรงพนักงานไง สามถ้าเน้นเดินทางแบบประหยัดส่วนตัวแล้วก็จะเลือกเดินทางใกล้ๆกัน ที่ว่าไปเจ็ดวันหกประเทศอันนั้นนั้นคือนอกจากจะได้เที่ยวน้อยแล้วก็ยังมีค่าเดินทางที่แพงมากอีกด้วยฉะนั้นเดินทางแบบไม่ไกลกันมากอาจจะเป็นประเทศเดียวกันหรืออย่างมากก็สองประเทศที่อยู่ติดกันทั้งทริปเออแล้วก็เดินทางด้วยด้วยรถบัสท้องถิ่นอย่างเช่นฟลิกบัสอ่าถ้าไปเยอรมนีหรือประเทศรอบๆหรือถ้าประเทศอื่นเขาก็มีบัสของเขาก็คือเป็นรถบัสคันใหญ่และราคาก็ถูกถูกกว่ารถไฟด้วยซ้ำครับข้อเสียคือจองล่วงหน้าเท่านั้นเองหรือถ้าใช้รถไฟท้องถิ่นก็ดูราคาว่าบัสกับรถไฟอันไหนถูกกว่ากันแต่เกิดรถไฟความเร็วสูงแพงแน่ ครับก็อ่าแล้วก็ฤดูการเที่ยวนะครับก็เลือกเที่ยวในช่วง ที่ไม่ใช่หน้าร้อนก็คือช่วงมิถุนาถึงกันยาจะแพงเป็นพิเศษก็เที่ยวช่วงรอยต่ออย่างเช่น เมษาพฤษภาหรือว่า ตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างนี้ก็จะถูกลง ครับแล้วก็ซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะถูกกว่าไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ ครับถ้าเพื่อนๆอยากฟังเป็นเวอร์ชั่นยาวก็ดูที่ YouTube GoNoGuide นะครับครับโอเคตอนนี้ ข่าวนี้เอามาจาก nomadic matt dot com เดี๋ยวก่อนหัวข้อว่า how much does it cost to travel Western Europe จริงๆอันนี้เขาเจาะที่ Western Europe แต่เราก็เอามาพูดโดยรวม ครับก็เอาเป็นแบบ เรียบเรียงก่อนนะ ว่าบทความมันยาวมาก เดี๋ยวเราอยู่ไหนวะ คือว่ายุโรปแต่ละส่วนเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน ถึงแม้จะเป็นทวีปเดียวกัน ไม่ได้แพงเท่ากันหมด ครับก็ฉะนั้นเราจะเตรียมเงินเท่าไหร่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราไปที่ไหนมากกว่า ถ้ารู้ว่าไปประเทศแพงอ่าอย่างฝรั่งเศสอ่าครับ แค่อยู่ถึงแม้จะอยู่ติดกันกับเยอรมนีค่าใช้จ่ายก็ต่างกันแล้ว เยอรมนีค่อนข้างกลางๆทุกอย่าง เออแต่ว่าฝรั่งเศสนี่คือไปคนละเมืองก็ต้องซื้อตั๋วรถไฟ ที่แพงอ่ะเออแต่เยอรมนีออฟรู้ดีเพราะว่าเอาไปหลายรอบแล้วก็มีตั๋วรัฐ หมายความว่าในรัฐเดียวกันเนี่ยก็จะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม ก็คือซื้อตั๋วรัฐอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดออกนอกรัฐเมื่อไหร่ก็ครับก็ต้องใช้รถไฟปกติซึ่ง ต้องจองเยอะอยู่ดีก็ไปใช้บัสแทนไง ซึ่งเคล็ดลับการใช้บัสนี่ใช้ได้หลายประเทศนะ <laughs> ฉะนั้นก็คือใครเดินทางไกลๆอ่ะลองดูบัสดูเอ่อ ครับก็พิมพ์ชื่อประเทศแล้วก็บัสเลยหรือว่าเมืองนี้เว้นวรรคเมืองนี้แล้วก็คำว่าบัสอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาว่ามี มีผู้ให้บริการไหนบ้าง แต่เครือข่ายใหญ่ที่สุดก็หนีไม่พ้น FlixBus F L I X เอ่อซึ่งเราได้ใช้บ่อยมากบัสเขียวๆ อันนี้เขาบอกว่า อย่างตัวอย่างนะ อย่าง ถ้าเป็นกรีซเนี่ย ห้องส่วนตัวเลยนะ สี่สิบห้ายูโรหรือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืน แต่ได้ห้องส่วนตัว แต่ถ้าไปฝรั่งเศส อันนี้แค่ตัวอย่างนะไปค้นจริงอาจจะเจอถูกกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะแพงกว่านี้ <laughs> ครับนี่แค่ตัวอย่าง ฝรั่งเศส หนึ่งพันแปดร้อย ได้เป็นห้องรวม ก็คือโฮสเทล <laughs> เอ่อเนี่ยเห็นไหมคนละประเทศราคาก็ต่างกัน เอ่อ เราก็อาจจะอยู่ประเทศแพงน้อยหน่อยอยู่ประเทศถูกนั้นหน่อยก็ก็แล้วแต่งบ เอ่อส่วนเรื่องอาหาร แซนด์วิชหรือสตรีทฟู้ดในเบอร์ลินก็ไม่เกินสิบยูโรเออใช่ใช่เคยซื้อก็สิบยูโรก็ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย แต่ว่าถ้าเราไปออสเตรียไปกินในร้านอาหาร ก็จะอยู่ที่ มื้อละหรือจานละ จานละดิยี่สิบห้ายูโรหรือ หนึ่งพัน บาทโดยประมาณ แต่ถ้าไปนอร์เวย์อีกก็ครับ เกือบ สองพัน นะตามในข่าวนี้ <laughs> ครับนอร์เวย์เป็นประเทศแพงก็คือโซนแพงก็จะอยู่ก็จะเป็นโซนเหนือสแกนดิเนเวียครับนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์ก เอ่ออะไรกัน สวีเดนเอ่อแล้วก็โซนตะวันตก คือคือโซนอันนั้นอ่ะโซนนั้นอ่ะแพงสุด โซนเหนือแล้วโซนตะวันตกก็ย่อมลงมานิดนึงแต่ก็ยังแพงอยู่ดีครับเอ่อก็คือเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศส ครับแล้วก็อ่ะโซนที่ถูกลงก็คือโซนกลางครับเยอรมนี ออสเตรีย เอ่ออ๋อไอโซนแพงอันนึงคือสวิตเซอร์แลนด์เออใช่สวิสนี้น่าจะแพงที่สุดในยุโรปแหละ ก็เขายกตัวอย่างค่าใช้จ่ายหลักๆในยุโรปตะวันตก ตะวันตกนะ ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ ก็มี อย่างห้องรวมเนี่ย ก็อยู่ที่ เอาเอาเป็นเงินบาทเลยแล้วกันนะ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อคืน ยุโรปตะวันตก ถ้าห้องส่วนตัวสองดาว ห้องส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าจะหรูหรา อาจจะเป็นแค่ห้องรูหนู เอ่อ ก็แล้วแต่ราคาด้วย เออ ถ้าถ้าถูกหน่อยก็ราคาก็น้อยลง เอ้ย แล้วก็ราคา เออเออถูกหน่อยก็ ก็ได้ห้องแคบหน่อย เออ พันเก้าถึงห้าพันกว่าบาท ต่อคืน ตะวันตกนะ ตะวันตก เอ่อ ถ้าแต่เกิดเราไปอยู่กรีซหรือโปรตุเกส โปรตุเกสก็คืออยู่ทางใต้หน่อย แต่ทางใต้กับทางตะวันออกนะจะถูก ยกเออแต่อาจจะยกเว้นสเปนไว้ประเทศหนึ่ง ถึงจะอยู่ทางใต้แต่ก็ไม่ได้ถูก ครับ ก็ คือเอาเป็นว่าประเทศบิ๊กบิ๊กอะแพงหมดจบ ยกเว้นเยอรมนีกลางๆหน่อย ก็คือโปรตุเกสกับกรีซห้องรวมก็ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยบาท ครับ ก็งบน้อยก็ไปทางใต้หรือทางตะวันออกก่อนไง แต่ทางใต้ก็คือเจอทะเลด้วยไง ทางตะวันออกก็คือ เจอขนม <laughs> ครับ ยุโรปตะวันออกขนม ขนมอร่อย <laughs> คือเขาก็คนละเชื้อกันด้วยนะ เพราะว่าเชื้อทางยุโรปกลาง กับตะวันตกนี่ก็จะเป็นชาวเยอรมนิก ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นประเทศเยอรมันนะ หมายถึงว่าอพยพมาเสร็จแล้วก็แตกสายกันไป ครับ ส่วนใหญ่เป็นเยอรมนิก แต่ว่าถ้าเป็นทางตะวันออกก็เป็น เป็นสลาวิก ก็คือสลาฟ สังเกตแล้วชื่อเขาก็จะกี้กี้อะไรเนี่ยแหละสกี้สกี้อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ครับ ก็ตั้งเช็กรีพับลิก โปแลนด์ ฮังการีอ๋อฮังการีนี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าประเทศอื่นก็เป็นสลาวิกหมดเลย แต่ทางใต้ก็จะเป็นไอ้นี่ลาติน แล้วอิตาลี สเปน กรีซ เพราะว่าเคยเป็นพื้นที่อาณาจักรโรมันมาก่อน ก็คือเนี่ยต่างกันอยู่สักสามโซนหลักๆอ๋ออ๋อโซนบนก็ต่างไอ้สแกนดิเนเวียใช่ไหมก็พวกไวกิ้งไง <laughs> อันนี้คือพูดภาพรวมนะ แต่จริงๆแล้วก็ก็เชื้อคนละเชื้อกันนั่นแหละ อ่าครับ เรื่องห้องบอกไปแล้ว ก็คือถ้าอยู่ตะวันตกก็ห้องก็หลายพัน ถ้าอยากจะเอาห้องส่วนตัว ถ้าอยู่ยอมอยู่ห้องรวมก็พันกว่าไม่เกินสองพันได้ แต่เกิดเป็นทางใต้หรือทางตะวันออกก็อ่ะ ห้องรวมไม่ถึงพันยังมี ห้องส่วนตัวก็พันหกถึงสองพันกว่าๆครับ อันนี้แค่ตัวอย่างนะ ต้องลองไปค้นดู เอ่อ ถ้าเป็นอาหาร อาหารก็เป็น ถ้าเรากินสตรีทฟู้ดก็หมายความว่ารถเข็นข้างทางหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่ไปนั่งกินในร้านอ่ะ ก็ร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ อาจจะได้เป็น อะไรอะ แซนด์วิช จืดๆสักอัน <laughs> เอ่อ ฮอทดอกอะไรอย่างนี้ ครับ แต่ว่าถ้าคาดหวังซอสเนี่ยนะ มีแต่มะเขือเทศนะ บอกไว้ก่อน ยุโรปไม่มีซอสพริก เออก็ถ้าไประยะสั้นก็คงยังไงดีเอาซอสไปเองละมั้ง <laughs> เออ ถ้าอาหารราคาถูก ก็สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบบาทก็
มันไม่มีอะซอสพริก มี
ฮะอยู่ไหน
มีแต่มัน อาจจะแพงแล้วก็อาจจะ
อ๋อมันเป็นนำเข้าถ้ามันจะมีเออมันไม่ได้ผลิตในนั้นแล้วก็แน่นอนขวดกระปิดแต่ก็แพงแต่ก็ยังพอหาได้ถ้าเกิดใครจำใจ
มันก็มีซอสอย่างอื่นนะซอสบาร์บีคิวซอสนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า
ร้านเอเชียก็มี
เออ
อย่าบูลลี่ยุโรปสิ
อ๋อ ไม่ก็หมายถึงคนไประยะสั้นไงถ้าไประยะยาวก็มีเวลาไปเดินหาอยู่แล้ว เออแล้วก็ถ้าเป็นเบียร์ สามถึงอ๋อ เมื่อกี้บอกว่าร้านอาหารราคาถูกใช่ไหมสามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบร้านอาหารนั่งสบาย ก็หกร้อยถึงหนึ่งพัน ต่อจานนะ หรือต่อมื้อ ต่อจานดิต่อจาน เออแล้วก็ถ้าเป็นเบียร์ครับสามถึงห้ายูโรก็ประมาณร้อยยี่สิบถึงสองร้อยอ่าอยากลองต้นฉบับใช่ไหม Oktoberfest เออเบียร์เยอรมัน แล้วก็ถ้าเป็นไวน์สามถึงเจ็ดยูโรก็คือร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบบาท ก็คือเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ก็สามยูโร up อ่าได้เป็นได้เป็นขวดขวด ถ้าเป็นไวน์ หรือถ้าซื้ออาหารทำเองก็อย่างที่บอกคือเคล็ดลับอยู่ที่ การหมายถึงว่าถ้าใครอยู่นานได้หรืออยู่ Airbnb นะ Airbnb ก็ส่วนมากเป็นห้องของคนท้องถิ่นเอามาปล่อย ฉะนั้นเขาก็มักจะมีเครื่องซักผ้ามีครัวแต่ว่าข้อเสียคืออยู่อยู่ไกลจากศูนย์กลาง หรือถ้าเอาอันที่ไหนเจอที่อยู่ใกล้อ่ะก็มักจะแคบ ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอาถ้าอยากอยู่ใกล้ก็ต้องยอมแคบก็ถ้าคิดว่าอยู่แค่วันสองวันก็ไม่เป็นไร เออก็คือ ถ้ามีครัวก็สามารถซื้อวัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำเองได้ก็จะถูกก็คือตกสัปเอ่อสัปดาห์ละประมาณ สามพันแปดร้อย ตามตัวอย่างนี้ ครับก็ของ GoNoGuide เองที่ไปอ่ะ แปลกมากนะมันไม่มีที่ไหนเลยที่ของเราอยู่เดือนนึงเลยนะแต่ละที่เนี่ยก็ ไม่มีที่ไหนเลยที่กินสองคนด้วยนะรวมๆแล้วเกินสองหมื่น อาจจะเป็นเพราะเราประหยัดแต่แต่ของเราก็สองคนด้วยนะ <laughs> ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมากินเองมาทำกินเองทั้งหมดเลยไม่ได้ซื้อข้างนอกเลย ยกเว้นไปประเทศถูกๆอาจจะมีบ้างนิดหน่อย ครับแล้วก็ อาหารไปแล้วแล้วก็การเดินทาง เอ่อ ถ้าเราอย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเอาประหยัดคือเน้นประเทศติดติดกันหรือประเทศนั้นประเทศเดียวเลยไม่ต้องไปประเทศใกล้ๆแต่ก็คงเสียได้นะใช่ไหมถ้าเกิดนานๆไปทีฉะนั้นก็เอาประเทศติดติดกัน เพราะว่าถ้าไปไกลมากเนี่ยถามว่าเดินทางไง ก็ไม่พ้นต้อง นั่งรถไฟความเร็วสูง บัสมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็ถ้าไปประเทศไกลก็ยังแพงอยู่ดีนะเออเออแต่เป็นเอาเอาเป็นว่ามองตัวเลือกคือบัสไว้ก่อน บัสราคาถูกเพราะว่าเริ่มต้นที่ห้ายูโรเท่านั้นเองถ้าเดินทางไม่ไกลนะ เออถ้าเดินทางแบบสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไม่ ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงเศษๆอ่ะห้ายูโรได้สองชั่วโมงก็อาจจะสิบหรือสิบห้ายูโรอะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือมองที่รถบัสไว้ก่อนอย่าไปมองรถไฟความเร็วสูงบางคนก็ เอ่อซื้ออะไรนะพวก Rail Pass ต่างๆมาเลยเจอมัน Rail Pass Eurail หรืออะไรเงี้ยคือประมาณว่าเตรียมพร้อมครบเซ็ตจบๆปรากฏว่ามันแพง โดยใช้เหตุเออครับข้อเสียของบัสคือเราต้องไปจองก็ใช่แต่ว่ามันถูกกว่ามาก แล้วถ้าเกิดว่าเรา ประหยัดได้ใช่ป่ะ เราก็สามารถมาได้ต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไปเปลืองตั้งแต่แรกๆปุ๊บอ่ะพอปีถัดไปเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา <laughs> งานหดหรืออะไรปุ๊บอ่ะคิดหนักไม่อยากไปละ <laughs> ไปไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็เลือกทางประหยัดไว้ก่อน เอ่อก็ก็ไม่ใช่รถบัสตลอดหรอกเพราะว่ารถบัสก็คือส่วนมากจะใช้แบบเป็น point to point ก็คือเวลาเปลี่ยนเมืองแต่ถ้าเกิดเป็นเอ่อภายในใกล้ๆกันอะ ออกไปเมืองข้างๆอะไรเงี้ยรถไฟท้องถิ่นก็ส่วนใหญ่จะมี ก็ประมาณ ก็แล้วแต่นะว่าเขาเป็นซื้อตั๋วเที่ยวเที่ยวเที่ยวเดียวหรือว่าเป็นตั๋วรัฐแบบเยอรมนีซึ่ง คงมีแต่เยอรมนีมั้งที่มีตั๋วรัฐอ่ะประเทศอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีหรอกฉะนั้นก็ตั๋วแบบเที่ยวเดียวก็รถไฟท้องถิ่นก็ประมาณพันหนึ่ง เศษๆถ้าถ้าเดินทางไม่ไกลนะ เออออกไปเมืองที่แบบว่าประมาณ สี่สิบห้าถึงนาทีถึงชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ย พันเศษๆ ครับก็มองรถบัสไว้ก่อนแล้วก็ดูค่ารถไฟท้องถิ่นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไกลมากๆแทนที่จะเป็นรถไฟก็ลองดู เอ่อเขาเรียกนะตั๋วเครื่องบินระยะใกล้ซึ่งก็อาจจะหาได้ประมาณ พันถึงสองพันก็พอมี ถ้าไกลมากๆนะทั้งก็อย่างที่บอกอะเที่ยวใกล้ๆอะประหยัดสุดแต่ถ้าเกิดคิดจะคิดจากไกลก็ลองเป็น สายการบิน low cost แต่อย่าลืมว่าสายการบิน low cost ก็คือสายการบินฉะนั้นก็ต้องมีระยะเวลาไปสนามบินหารถไปสนามบินเราไปถึงปลายทางก็หารถออกจากสนามบินแล้วก็ขั้นตอนของสนามบินโหลดกระเป๋าพาเอ่อตมไม่มีเพราะว่าอยู่ในเขตเชงเก้นแล้วไม่มีตมแต่ว่าก็โดยรวมก็ต้องบวกค่าเวลาเดินทาง ไปและเวลาเดินทางออกจากสนามบินด้วย ส่วนพวก สถานที่ซึ่งจริงๆไม่ค่อยได้เสีย ยกเว้นใครไปที่ที่แบบว่าโอ้มัน must see มากๆต้องเข้าอะไรเงี้ยครับส่วนมากเขาก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ ยูโร ค่าเข้าสถานที่นะก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กว่าบาท ก็คือเขาไม่ส่วนใหญ่ไม่คิดแพงหรอกแล้วก็ไม่มีราคาสองมาตรฐานด้วยว่าเออต่างชาติราคาหนึ่งคนท้องถิ่นราคาหนึ่งส่วนมากไม่มี หมายถึงว่าที่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่แบบว่าดังมากๆอย่างไอเฟลหรือว่าลูฟอะไรอย่างนี้ก็จะแพงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ครับก็คือโดยรวมแล้วสรุปวิธีประหยัดก็คืออ่าซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ต ช่วงแรกๆ GoNoGuide ไม่มีไม่มีครัวเหมือนกันก็กินมันทั้งเย็นๆนั่นแหละ <laughs> ซื้อขนมปังเป็น มันมีขนมปังแผ่นอะที่เป็นโฮลวีตอะเสร็จแล้วก็ซื้อแฮมซื้อไส้กรอกแล้วก็ใส่ผักใส่ซอสอะไรก็อย่างนั้นเลย เออตอนนั้นตอนแรกเรายังไม่ได้อยู่ Airbnb ไง <laughs> พอมี Airbnb ปุ๊บก็โอเคก็อุ่นทั้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแฮมก็อุ่นทั้งนิดนึง ครับก็ นานๆทีก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ถ้าจะกินร้านอาหารจริงๆก็กินแบบคนท้องถิ่นก็คือพวกสตรีทฟู้ดต่างๆไม่ได้ไปนั่งกินในร้านอันนั้นจะแพงมาก ครับแล้วก็อยู่ที่พักแบบที่เอ่อ อย่าง Airbnb ก็ดีแต่ว่าต้องไปอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ห่างออกไปนิดนึงต้องนั่งรถเข้ามาต้องนั่งเอ่อรถรถใต้ดินหรือรถรางมาหลายป้ายแต่ก็แลกกับมีมีครัวมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ สะดวกสบายกว่าแต่อยู่ไกล โอเคครับก็ยกตัวอย่างงบที่ตามในข่าวนี้แนะนำ ถ้างบแบบถูกสุดเลย ก็วันละ สี่พัน นี่ยุโรปตะวันตกนะ เออถ้าเกิดเป็นทางใต้หรือตะวันออกก็จะถูกลงกว่านี้อีกหน่อย ครับก็ สี่พัน ก็คือนอนห้องรวมโฮสเทลเออ ที่แบบว่า หนึ่งพัน บวกลบอะไรอย่างเงี้ยเออใช้ รถบัสไม่ได้ใช้รถไฟ แล้วก็ ทำกินเอง ก็ถ้าไม่มีครัวก็นี่เลยเอามาเอาแฮมไส้กรอกอะไรมาห่อเอง ครับแต่เกิดงบกลางๆก็วันละ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็คือเป็นห้องส่วนตัว ที่สองดาวอ่ะ จะไปแบ่งอะไรมากแล้วก็ กินร้านอาหารเออกลางๆแต่เป็นร้านอาหารทั่วไปเออบางคนก็วิ่งหาร้านอาหารไทยเออ เออแล้วก็ ครับก็เดินทางก็ก็มีรถไฟบ้างเออ ส่วนงบหรูเลย ขับไปแบบรวยเลยหมื่นสามพันกว่าบาทต่อวันโรงแรมดีหรือแค่ค่าโรงแรมก็ฟาดไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง เอ่อกินร้านอาหารทุกมื้อครับก็ร้านอาหารบวกโรงแรมก็เกินหมื่นแล้วมั้ง ครับแล้วก็ ซื้อกิจกรรมแพงๆเช่นซื้อทัวร์ชิมไวน์เออ ครับหมื่นกว่าคงเป็นขั้นต่ำแล้วสำหรับแบบหรู ครับก็โดยรวมคือแล้วแต่งบประมาณดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเงิน budget เท่าไหร่ ถ้าเกิดยังน้อยอยู่ก็แนะนำครับยุโรปใต้อย่างกรีซ หรืออิตาลี เอ่อถ้าน้อยมาก แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ประสบการณ์ด้วยถ้าเกิดประสบการณ์ไม่มีแล้วจะให้ไปยุโรปตะวันออกเลยมันก็ดูจะ ดูจะใจเด็ดไปหน่อยนะก็เอายุโรปใต้นั่นแหละโปรตุเกสกรีซอิตาลีอะไรเงี้ยพอไหวอยู่ เริ่มต้นจากอันนั้นก่อนครับแล้วก็หรือว่าเยอรมนีก็ได้นะเป็น คือ โดยรวมไม่แพงอ่ะมีมีอะไรสนับสนุนหลายอย่าง เยอรมนีหรือไม่ก็ยุโรปใต้ตามที่บอกนะครับ ครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดมีเคล็ดลับอะไรส่วนตัวก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับอ่าแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide ก็ดูที่ GoNoGuide ดอท คอม ที่ด้านใต้นี้เลยวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับไปแล้ว